สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Radiant One ของเราอีกเช่นเคยนะครับ นี่เป็น part ที่ 3 แล้ว จากความเดิมตอนที่แล้วเนี่ย แดนนี่นะครับได้ลงมาชั้นใต้ดิน เพราะว่าได้ยินเสียงจากพี่ชายนะครับ ซึ่งประเด็นคือนั่นเสียงพี่ชายใช่หรือเปล่า หรือเป็นเสียงของอะไรกันแน่ที่เรียกให้แดนนี่ลงมานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามเนื้อเรื่องกันต่อเนาะ ตรงนี้เข้ามา โอเค มีเปียโนเก่า สำรวจ แน่มีคลิกด้วย ตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง แต่ว่าแม่ของฉันบอกว่า เธอจะสอนฉัน เราสามารถกลับขึ้นไปได้ แต่ว่าเราจะไม่กลับขึ้นไปก่อนครับ แล้วก็มีหุ่นรองเสื้อเหรอ แล้วก็มีพวกของเก็บ เฮ้ย ตกใจ สตีฟ พี่อยู่ไหนน่ะ ผ้าม่านสีแดงอีกแล้ว มันกลับมาอีกแล้วอ่ะ มันจะสื่อถึงอะไรกันแน่ทุกคน ไอ้ผ้าม่านสีแดงเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ สตีฟ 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 สตีฟตัวดำเจียว โอเค พอแล้ว ฉันไม่อยากดูมันต่อไปแล้ว วันหนึ่ง ฉันมี nightmare นี่อะไรหรอวะ ฝันร้าย วันนั้นมันเหมือนกับฝันร้าย และฉันอยากจะลืมมันไปให้หมด แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าอะไรมันเกิดขึ้นกันแน่ เมื่อตอนที่ฉัน6 ขวบ พี่ชายของฉันทำให้ฉันกลัวด้วยการแต่งตัวด้วยชุดดำ แต่ฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมฉันถึงฝันถึงมันตอนนี้ นั่นสิเดเนียล นายน่าจะเป็นแบบว่า สตีฟรูม มันเปิดออกแล้ว แปลว่าต้องไปสินะ ขอรบกวนด้วยครับ โอเค ไม่มีอะไร นี่คือห้องพี่ชายของฉัน มันเล็ก แล้วทำไมเขาร้องไห้อยู่ล่ะ สตีฟ สตีฟ นี่ฉันเอง แดนนี่ ทำไมนายร้องไห้อยู่ล่ะ เดนนี่ เพราะมันคุยกับตัวเอง เอ้ยไม่ใช่ดิ คุยกับคนในความฝันได้ด้วยเหรอ พี่ขอโทษ ไม่เป็นไรสตีฟ ฉันให้อภัยนายนานแล้ว ตอนนั้นฉันก็เป็นแค่เด็กกันนะ พี่ไม่ได้ตั้งใจทำให้น้องกลัว แต่พอพี่ ทำให้นาย มีฝันร้าย นายอาจจะตายได้เลย และมันเป็นความผิดของฉัน นี่นายพูดเรื่องอะไรนะสตีฟ ยังไง รู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ในอันตราย ฉันรู้ว่าใครตามนายอยู่เดนนี่ นายมาไกลเกินไปที่จะควบคุมความฝันแล้ว นายทำตัวเป็นจุดสนใจเกิน พวกมันเป็นใคร นี่นายพูดเรื่องอะไรสตีฟ นายรู้อะไรอย่างนั้นเหรอ สัตว์ประหลาดพวกนี้ มันอยู่ในความฝัน มันไม่สามารถข้ามเส้นระหว่างความฝันและความจริง แต่ว่าตอนนี้เส้นแบ่งนั่นมันเริ่มจางไป ในความคิดของใครบางคน มันมาตามล่าคนคนนั้นซึ่งก็คือเดนเนียลนะครับ มันมากันเป็นฝูง เหมือนกับหิ่งห้อยที่ตามดวงไฟ เหมือนกับแมงเม่าดิแมงเม่าไล่ตามกองไฟเงี้ย แล้วพวกมันทำอะไร พวกมันกัดกินความกลัวและเปลี่ยนความฝันให้เป็นฝันร้าย พวกมันเป็นรูปร่างสิ่งที่นายกลัวมากที่สุด อ๋อ เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ถึงว่าทำไมไอตัวคุมดำมือ มันก็คือที่เดเนียลกลัว และสิ่งที่นายกลัวก็คือฉันเหรอเดนนี่ ใช่แล้วพี่ พี่จะหลอกผมทำไม พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจ สตีฟ พอเถอะ พี่ก็ขอโทษในฝัน แต่ว่าพี่ตัวจริงนี่ น่าจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า พี่รู้อะไรไหม วันนี้ฉันจะไปหยุดไอ้พวกนั่น ฉันจะสลัดความกลัวออกให้หมด เพราะว่า ฉันรู้ว่าพี่ชายของฉัน อยู่ใต้ผ้าคลุมนั่น และเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายฉัน ใช่ไหมสตีฟ ใช่ ใช่แล้วเดนนี่ โอ้กอดกอดกันกอดกอด มิตรภาพ <laughs> แล้วหลังจากนี้ นายจะไปที่ห้องใต้ ไม่ใช่ห้องใต้หลังคา ห้องใต้ดินหรือเปล่า แล้วทำให้มันจบ ใช่ ฉันจะทำอย่างนั้น แล้วนายจะทำอะไรต่อ บางทีเราอาจจะได้เล่นด้วยกัน หรือว่าดูการ์ตูนด้วยกัน หรือเข้าไปในตู้เสื้อผ้า แล้วก็เล่นเกมกันครับ ขอโทษนะสตีฟ แต่ฉันต้องไป ในความเป็นจริง ตอนนี้ฉันอายุ 28 แล้ว และก็ที่นี่ไม่ใช่บ้านของฉันอีกต่อไป ทำไมล่ะ นี่นายย้ายไปบ้านอื่นแล้วเหรอ ไม่ใช่ ไปที่อยู่อื่นเหรอ ที่เมืองอื่นน่ะสตีฟ ไกลจากที่นี่มาก เศร้าเลย นี่นายจะออกไปจากพอร์ตแลนด์อย่างนั้นเหรอ โอเค ถ้าอย่างนั้น งั้นนายก็ต้องไปแล้วสินะ นายรู้ว่าต้องทำอะไรเดนนี่ ใช่สตีฟ ฝันร้ายนี่มันจะจบวันนี้แหละ ฮึบ เดเนียล ล่ำลา และสำรวจ <laughs> ฉันจำพวกนี้ได้ มันนานมากเลย มันดู <laughs> ล้าสมัย แต่ฉันก็ยังรู้สึกอบอุ่นแล้วก็รู้สึกคิดถึงพวกมันมาก ได้มาอะไรอ่ะ ไม่มีเสียง ฉันทำมันตกแตกน่ะ พี่บอกแล้วไม่ใช่หรอ จำได้ไหม อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ผมจำได้ แย่จัง เกมนี้มันมีเสียงซาวด์แทร็กดีมากเลยนะ <laughs> ได้อะไรมาเนี่ย น่าจะคุยได้อีกครั้งหรือเปล่า นายต้องทำ พี่เชื่อในตัวนาย ได้เลยสตีฟ ผมไปนะพี่ เดี๋ยวก่อนเดนนี่ ในขณะที่นายอยู่ตรงนี้ ทำไมเหรอพี่ นายรู้อะไรไหม นายต้องตื่นนะ ตื่นเหรอ พี่หมายถึง ทำสิ่งที่ฉันควรทำตอนนี้ ตื่นจากฝันร้ายนี่เหรอ ไม่ใช่ ตื่นในโลกแห่งความเป็นจริง ผมไม่เข้าใจ ความจริงมันก็เหมือนฝัน แล้วความฝันก็เหมือนความจริง นายเข้าใจ แต่นายอยู่ที่นี่ตลอดไปไม่ได้ ครั้งสุดท้ายที่นายพูดกับฉันมันตอนไหนล่ะ ก็แถวนี้มั้ง นายไม่ได้ลืมเกี่ยวกับฉันใช่ไหม ไม่ แค่ ไม่ต้องตอบคำถามพี่ พี่รู้คำตอบทั้งหมดอยู่แล้ว เดนนี่ มันเป็นเพราะว่าพี่ เป็นแค่จินตนาการของนาย เป็นแค่จินตนาการของผม ตื่นได้แล้วน้องชาย ตื่นจากฝัน แดเนียล น่าจะได้เวลาตื่นแล้วนะแดเนียล ไป บ้านหลังนี้มันทำให้ฉันยังติดอยู่ในความฝัน แต่ว่าพี่ชายของฉันได้หายไปเมื่อฉันรู้ว่าเขาไม่ใช่ความจริง ฝนก็ได้หยุดตก สัตว์ประหลาดพวกนี้สูญเสียพลังของพวกมัน ฉันรู้สึกถึงมันได้ ฉันต้องลงไปที่ห้องใต้ดิน แล้วก็ทำให้เรื่องนี้มันจบสักที ได้ แดเนียล เราอยู่กับนายเสมอเพื่อน โอ้ สูดหายใจลึกๆ แล้วก็จบเรื่องนี้กันดีกว่า มา พร้อมละ สู้ๆ แดเนียล แล้วเราก็ลงมาอีกครั้ง ในเวอร์ชั่นที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ ฉันไม่รู้สึกถึงความกลัวเลย ตอนนี้ฉันไม่กลัวเลยแม้แต่นิดเดียว และตอนนี้ฉันจะเป็นคนเดียวที่ควบคุมความฝันนี่ เปียโนนี่ยังเล่นได้หรือเปล่านะ เฮ้ย ตอนนี้เดเนียลเล่นได้ทั้งเพลงเลยเหรอ เอาว่ะ เปียโนนี่เสียงเหมือนกับสมัยก่อนเลย เอ้า ครั้งนี้ให้เราเล่นด้วยเหรอ เฮ้ย อันนี้ผมเล่นเองนะ พอปะ <laughs> โอเค โอเค ไปดีกว่า มันน่าจะตั้งระบบออโต้ไว้ให้เสียงมันเพราะ ไม่งั้นก็ผิดคีย์ มา ไอสัตว์ประหลาด ก็มาดีครับ แต่อย่า jump scare ก็พอ เฮ้ย เอ้ย จะอยู่ก็วิ่ง สตีฟ หรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่กลัวแล้วเว้ย มาดิครับ ฮึด หลบ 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 เฮ้ย ชิบหาย กดผิด กดผิด เอาใหม่ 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 เมื่อกี้ผมกดผิด โอเค ไป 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 เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> เขินเลย ใจสู้เต็มร้อย แต่ skill play เป็นศูนย์ มา ไอ้ creature ไอ้สัตว์ประหลาด นายอ่ะไม่ใช่พี่ชายฉัน สตีฟไม่มีทางทำอย่างนี้หรอก มา พ่นลมหายใจมา พ่นมาดิพ่นมาดิ นี่ นี่ นี่เข้าไปซิปเดเนียลดิ หลบซ้าย จุก ไม่โดน มันจบแล้วนายหยุดฉันไม่ได้หรอก เข้าไปเดเนียลเข้าไปเดเนียลหลบขวา จ้วงลำคอ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย มันหายไปแล้วมันจบแล้วใช่ไหม นี่สินะที่เป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงจำไอ้ม่านสีแดงนั้นได้ อ๋อ เพราะสีของ ชั้นใต้ดินทำให้ไอ้ที่ผ้าคลุมเป็นสีแดง อ๋อมีความหลังอย่างนี้นี่เอง แต่เดเนียล มัน สิ่งที่นายต้องทำอย่างเดียวก็คือตอนนี้ต้องตื่นนะ ตื่นจากความฝันเดเนียล เช้าแล้ว นี่บ้านของฉันเนี่ยมัน อบอุ่นและสวยขนาดนี้เลยเหรอ เป็นความรู้สึกที่น่าคิดถึงจัง บางทีฉันควรจะไปเยี่ยมพ่อแม่มั่งนะตอนหน้าร้อนเนี่ย ดูสงบขอสำรวจสักนิดสักหน่อยได้หรือเปล่าเอาไม่ได้ด้วย อ่ะเดเนียล สุดท้ายคนเราก็ต้องกลับสู่ความเป็นจริงนะ ตื่นแล้วครับ น่าจะคลายปมได้แล้วนะ เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตว่ารูปภาพตรงผนังคือรูปท้องฟ้า เดเนียลน่าจะอยากได้ความอิสระในชีวิตนะครับ เมื่อคืน ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจบแล้ว ทุกๆอย่างมันจบแล้วบ้าจริง นี่ฉันต้องมีมันอีกต่อไปไหมเนี่ย โอเค ตอนนี้ฉันเริ่มคิดถึงพี่ชายแล้วสิ โทรหาเลยเดเนียล ไป เมลไปอะไรก็ได้ FaceTime เช้านี้เป็นเช้าที่สดใสและ ถ้าพูดความจริง นี่มันนานมากเลยนะที่ฉันไม่ได้รู้สึกสดชื่นตอนที่ตื่นเนี่ย เหมือนกับ กำลังใช้ชีวิต นี่มันนานแค่ไหนแล้วนะที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ย2 ปีได้แล้วหรือเปล่านะ เหมือนกับฉันได้พังทลาย สะพานนั้นไป นี่เขาโกรธฉันหรือเปล่าเนี่ย ได้กลิ่นไหม ได้กลิ่น Happy Ending มีแค่ทางเดียวที่จะรู้ รับไหม ไงสตีฟ นี่ฉันเองแดนนี่ เฮ้ย happy ending เหรอ Radiant One The Awaken คืนที่ 3 ให้คะแนน 5 ดาวไปเลย จบแล้วครับ Radiant One The Awakening ก็มันมีอีก 3 chapter นะสำหรับ Awakening เนี่ย โอ้โห ซึ้งอยู่นะ เอาเรื่องเกมนี้ ก็สำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นเอง หรืออยากสัมผัสประสบการณ์จริงก็โหลดมาได้นะครับ Radiant One ส่วน chapter หน้าจะเป็น chapter The Secret ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ คลิปนี้แค่นี้นะ บ๊ายบาย